ค่ะพบกับรายการ P N S Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา แกะพัสดุกันนะคะ เป็นพัสดุเอ่อ ที่แม่เราแบบว่าเซอร์ไพรส์อีกนะคะ มันคืออะไรนะคะ อันนี้ส่งถึงนะที่ดาวแก้วพันยาค่ะ เป็นชื่อเราเองนะ นี่นะคะ เป็นชื่อร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อที่อยู่ของเรานะคะ เขาบอกว่าร้านขายนาฬิกานะคะ นี่คือชื่อที่อยู่ของเรานะคะ ใครจะส่งของก็ส่งเข้ามาได้นะคะ โอเค เรามาลองแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวแกะเชือกก่อนนะคะ โอเคครับ โอเคนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวน นิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าข้างๆบ้านเขา กำลังเพิ่มเติมต่อเติมบ้านอยู่นะคะ นี่อันนี้เลยนะคะอุ้ยดำมืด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  โอเคค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะก็ขออภัยด้วย นี่นะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ดบาทนะคะ ร้านโนบิฟันซับเหรอ ฟันอะไรอะ นี่นะคะ โอเค เรามาลองแกะกันเลยนะครับ เห็นนะเปล่า อย่างนี้น่าจะเห็นนะคะ โอเค นี่นะคะ ส่งมาถึงเราเลยเฉพาะเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ จะลองใช้กรรไกรตัดดูนะคะ โอเค อืม อืม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ พอดีว่าข้างๆบ้านกำลังทำงาน แล้วก็ย่าชอบบ่นนะคะ นี่แกะออกมาแล้วนะ แกะได้แล้วนิดหน่อยนะคะ คนข้างหลังก็คือแม่ของเราเอง คนที่ส่งมาให้นะครับ ข้างในจะเป็นอะไร ก็เปิดออกมาได้แล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คืออะไร นาฬิกาโดราเอมอน โอ้ my god จะเป็นแผ่น ที่ออกมาก็คือนาฬิกาลายโดราเอมอนนะคะ
เฮ้ยร้าน อะไรอีกฟิว
นี่นะคะ G-Shock ลายโดราเอมอนนะคะ คือตอนนี้เราชอบโดราเอมอนมาก นี่กระดิ่งโดราเอมอนเห็นไหม
เฮ้ยโคตรมันเลยอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ มีลายโดราเอมอนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่าโดราเอมอนนะคะ น่ารักมาก ดูยังไงอ๋ออย่างนี้ ปุ่มสีแดงนี่คืออะไรอะแม่เนี่ย
ก็มีหลายมุมเลย นี่น้อง ถ้าเกิดสมมุติน้องอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะมี ถ้าน้องดูเข็มไม่เป็นใช่ไหมไป
นี่นะคะก็เป็นนาฬิกาโดราเอมอน อุ้ยชอบมากเลย
พี่ใจยังขอบคุณยังขอบคุณแม่ยัง
ขอบคุณครับ
อืม
หัวเหม็น
สวยไหมแม่เห็นแม่ก็เลยซื้อให้เลย พี่มาดูเลยนี่
นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย